สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่แถว โรบินสันนะครับ ตอนนี้ผมมาส่งมอบรถยนต์นะฮะส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ กับ FC ที่อยู่แถวชลบุรีฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงนะครับ กับคันที่อยู่ตรงนี้นะฮะ กับรุ่น 4 ประตู LDA นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปชมกันก่อนนะว่าการรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ลูกค้าได้จากโปรโมชั่นที่ลูกค้าทำเรื่องที่ผมนะคะว่า โปรไหนแล้วก็ออปชั่นแบบไหนครับก็เดี๋ยวไปชมกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขอีกทีนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะวันนี้ฮะส่งมอบรถยนต์ถึงที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมกับคันนี้การตกแต่งก็ขอบอกได้เลยครับ ก็ ยังคงคอนเซปต์เดิมเช่นเคยครับ จัดให้ตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่าการตกแต่งรถคันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็คือเป็นรุ่น Cab 4นะครับ 1.9 LDA 2023 สำหรับลูกค้าที่ถามกันเข้ามาว่า 2023 กับ 2022 ต่างกันตรงไหน ถ้า ต่างจริงๆก็คือไม่มีการแตกต่างนะครับ 2022 23 ทุกอย่างเหมือนกันหมด ราคาเท่าเดิมนะครับ ออปชันที่ใส่มากับรถเหมือนเดิม กระจังหน้า ไฟท้ายกันชนหลังทุกอย่างเดิมหมดนะครับ มองด้วยตาเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ 2022 ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ ก็คือเป็นแค่ part อะไหล่เท่านั้นนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนสำหรับที่จะรองรับที่จะขายในปีหน้าครับ 2023 คันนี้การตกแต่งนะครับ ก็ ด้วยล้อนะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นล้อเวลนะครับ เวลขนาดความกว้างล้อหน้าอยู่ที่ 9.5 นิ้ว รัดด้วยยาง 245 45 นะครับ คันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับ การปรับ การโหลดก็คือเราใส่เป็น strut ปรับเกลียวนะครับ แล้วก็หมุนเกลียวปรับลงมา 2 นิ้วนะครับ เพื่อให้ทรง ประมาณนี้ก็คือสวยงามนะครับ ขับได้ไม่เตี้ยมากนะครับ ทรงแบบนี้ใช้งานได้จริง ๆ และทรงแบบนี้ผมทำมาประมาณ 300 คันแล้วในช่องนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือใส่ล้อเท่ากันนะครับ 9.5 นิ้ว รัดด้วยยาง 245 45 เท่ากับล้อหน้าเลยนะครับนี่ฮะ ล้อหน้า กับล้อหลังเท่ากันนะครับ คันนี้ข้างหลังโหลดลงมา 3 นิ้วนะครับ โหลดหลังก็คือเราใช้ก้อนรองนะครับ ใส่เป็นก้อนรองไม่มีการดัดแหนบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเมื่อลูกค้าอยากทำเดิมก็สามารถถอดก้อนออกแล้วก็ใส่ สแลกตัวเดิมก็ยกคืนทำเดิมได้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับที่ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วทรงแบบนี้ ไม่มีเพลายันแน่นอนนะครับทรงการตกแต่งแบบนี้ ส่วนด้านท้ายคันนี้นะครับ ก็มีการ ใส่กันชนหลังเดิมไม่มีการถอดนะครับจริงๆกันชนหลังก็คือสเปคเดิมก็คือเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล เพราะแต่ละบุคคลซื้อรถการตกแต่งจะไม่เหมือนกันนะครับคันนี้ก็คือใส่เป็นกันชนหลังเดิมหรือถ้าต้องการ ค้ำหลบป้ายก็สามารถแจ้งได้นะครับตรงนี้ยินดีให้บริการตรงนี้นะฮะ ส่วนล้อที่ใส่นะครับ9 นิ้วครึ่งนี้คือมิติของล้อ ใส่แล้วจะพอดีกับตัวถังพอดีเป๊ะเลยครับ เนี่ยฮะ ไม่มี ล้นนะครับอาจจะมีนิดเดียวก็อยู่ที่มุมมองในการมองมากกว่าแต่ถ้าให้ผมมองผมบอกว่า ทรงแบบนี้พอดีครับ หน้า9 ครึ่งหลัง9 ครึ่งใส่หน้าใส่หลังเท่ากันทรงแบบนี้สวยครับนี่ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับ2022 2023ไม่มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับราคาเท่าเดิมออปชั่นทุกอย่างเหมือนเดิม นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ตอบโจทย์นะครับ รถทุกรุ่นสีบรอนซ์ก็คือเป็นสีนำธงอยู่แล้ว ที่ค่อนข้างเป็นสีเอกลักษณ์นะครับ นี่ อันนี้คืออีกมิติหนึ่งสำหรับ รถคันนี้ ส่วนด้านในนะครับ สำหรับคันนี้ก็คือติดตั้ง เบาะหนังก็คือโปรที่เลือกคือเป็นโปรเบาะหนังนะครับเบาะหนังก็คือเราทำทั้งคัน เปลี่ยน เบาะที่เป็นผ้าเดิมหุ้มออกนะครับ เราถอดผ้าออกแล้วก็ใส่ เบาะหนังชุดใหม่เข้าไปพร้อมกับเดินตะเข็บใหม่หมดเลยครับนี่ครับ นี่ เขาค่อนข้างสวยนะครับทรงแบบนี้ นี่ ด้านข้างเราก็เดินตะเข็บให้ครับนี่ครับค่อนข้างสวย ลูกค้าท่านใดชอบโปรนี้ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ยินดีครับให้บริการนะครับ ว่ารถของเราบางทีการตกแต่งจะเน้นซิ่งมากบางทีมันก็ตอบโจทย์การใช้งานไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็คืออาจจะตอบโจทย์คนที่มีครอบครัวนะครับใช้งานทำความสะอาดง่าย เนี่ยครับนี่คือเบาะ ตอนหลัง ก็ทำให้เหมือนกับด้านหน้าหมดเลยนะครับเดินตะเข็บใหม่ทั้งหมด รวมถึงแผงประตูนะครับนี่ครับ ก็ค่อนข้างสวยงาม ส่วนออปชันด้านใน 2023 ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอ 7 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto Airbag มี 2 ใบ ก็ ทุกอย่าง ยังคงเหมือนเดิมนะครับรุ่น LDA ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น สวยไหมลูกไหม ล้อใส่ให้แบบไม่ล้นนะ ก็9 ครึ่ง4 ใบแล้วก็ ผมให้ครับ มีอยู่ครับผมก็เลยเอามาใส่ให้เลย
อันหน้าจอคนอีกวันนี้
ก็
สอนหน่อยได้ไหมคะ
ลูกค้าใช้ iPhone ปะ
ไม่ Android
Android ถ้า Android ก็เชื่อมบลูทูธได้เลย ก็เดี๋ยวอธิบายการเชื่อมต่อไม่ยากครับ เชื่อมครั้งเดียวครั้งต่อไปก็ แต่เวลาลูกค้าจะเชื่อมลูกค้า ต้องเชื่อมในตอนที่เบรกมือยังเดินอยู่นะครับ เชื่อมเสร็จ เรียบร้อยแล้วเอาเบรกมือลงแล้วก็ไปได้เลยขับได้เลย
ขนาดเดินอยู่เชื่อมต่อไม่ได้
ไม่ได้ครับนี่คือข้อเสียของรุ่น LED ตอนนี้รุ่น S ก็เป็นจอแบบนี้หมดแล้ว
น้องแน
โช้คหน้าโช้คหลังนี้นะครับ ใหม่กว่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมันใหม่สุดแล้วล่ะรถก็ออกมาได้ไม่ถึง อาทิตย์เลย
อ๋อคาทิปดีว่ะคาทิปว่ะ
เดี๋ยวสาวบ่อยากได้ยังสิบ่
อ๋ออยากได้โชคล้างบ่ ถ้าเจ้าเฮ็ดโปรโมชั่นมาเห็นบ่มีโชคหลังโชคหนังโชคอันฟ้ากระโปรงหนัง
โช้คฝั่งโช้คฝั่งกระโปรงหน้า นี่ถือว่าไม่ค่อย เรียบร้อยครับ สำหรับการส่งมอบรถยนต์นะส่งมอบความสุขฮะกับ FC ที่อยู่ชลบุรีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า รับรถจบถึงที่นะครับ ก็ ยินดีครับยินดีให้บริการคอยติดตามแล้วก็ว่าผมจะไปทำ รถคันไหนมาแต่งแล้วก็ส่งมอบรถที่ไหนก็คอยติดตามได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ